สวัสดีครับเพื่อนคนรักไม้ครับวันนี้พาเพื่อนคนรักไม้มาที่โรงงานต้นสักเฟอร์นิเจอร์อำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยครับพามาดูช่างทวีเจาะหน้าลิ้นชัก เป็นลิ้นชักของเตียงขนาดสามฟุตครึ่งครับสองหลังด้วยกันครับเนี่ยครับต้องเดินหน้าลิ้นชักทั้งหมดสี่ตัวด้วยกันครับ ความ ลึกของหน้าลิ้นชักที่เรา เดินก็ประมาณสองเซนครับความใหญ่ก็ประมาณสองเซนครับ ความลึกเข้าไปครับแต่ความกว้างอยู่ที่ประมาณ แปดถึงเก้า เซนครับ นี่ครับค่อยๆเดินแบบใจเย็นครับใช้เครื่องโรเตอร์แล้วก็ดอก ค่อยๆควักไปทีละเล็กทีละน้อยครับถ้าใจร้อนเดี๋ยวของเสียครับ เนี่ยครับ ขยับไปเรื่อยๆครับเดินไปเรื่อยๆครับตรงนี้ก็กำลังไล่เส้นครับบางทีมันเดินแล้วไม่ถึงเส้นก็มาเก็บอีกทีนึงครับ นี่ครับวิธีการเดินหน้าลิ้นชักครับวันนี้มาถ่ายคลิป การเดินหน้าลิ้นชักให้เพื่อนๆได้ชมครับเชื่อว่าบางคนก็ไม่เคยเห็นเนาะวิธีการทำครับวันนี้ก็ถือโอกาสมาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ชมครับ นี่ครับวิธีการเดินหน้าลิ้นชักครับ เนี่ยครับมันยังไม่ถึงเส้นก็เดินซ้ำอีกทีนึงครับบางทีมันไม่เห็นนะครับเพราะว่าหน้าโรเตอร์มันบังอยู่ครับ เนี่ยครับแต่ต้องใจเย็นนะครับต้องมีความชำนาญด้วยครับหน้าลิ้นชักก็ ต้องตั้งให้เรียบให้เนียนด้วยครับนี่ครับเสร็จแล้วครับเดี๋ยวก็เดินควักอีกทีหนึ่งอีกรอบหนึ่งนะครับขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่ชมครับ